ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดครับท่านผู้ชมนี่ก็อยู่ในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยนะตอนนี้เรามายืนอยู่โซนไหนของตลาดน้ำขวัญเรียม
ครับบนสะพานที่มีรูปโครงเรือ
โครงเรือ
นะครับแล้วมีลิฟต์ติดอยู่เชิงสะพานทั้งสองฝั่ง
ครับผม
ครับสร้างเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องที่ของเราที่อายุมากแล้วที่เดินไม่ได้ต้องนั่งรถวีลแชร์มา
และครับผม ขึ้นลิฟต์มาได้
นะครับก็ได้มาหาซื้อสิ่งของในตลาดน้ำพระเรียมมาทำบุญทำกุศลที่วัดบำเพ็ญเหนือพระเรืองใต้
ครับผม
ได้ทั้งสองวัน
ถามพี่นิดนึงว่าฝั่งเหนือเนี่ยเป็นตลาดแบบไหนฮะ
ครับก็เป็นตลาดนะครับเป็นทั้งศูนย์อาหารและก็เป็นทั้งของกินของใช้ นะครับ
ในสัปดาห์แรกเนี่ยมาดูฝั่งเหนือก่อนนะเริ่มต้นขึ้นมาจากชั้น2เดี๋ยวเดินดูสินค้าหน่อยนะแล้วก็ลงไปข้างล่างไปดูเป็ดนะดูหงส์
ครับผม ครับ
ดีไหมครับแล้วก็ให้อาหารปลาหน่อยแล้วก็ไปชิมหน่อย
ครับผม ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมฮะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงฮะในฝั่งของทางด้านเหนือก็ตามผมกับพี่แดงมาเลยครับมาเลยครับ อ้าวนะเรามาเดินชมดูข้างบนนี่เป็นขายสินค้านะพี่ขายเสื้อผ้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็มีทั้งสินเครื่องใช้นะส่วนตัว
ครับ มี นะครับแล้วก็มีช่างร้านซ่อมนาฬิกาโบราณ
เราทำนาฬิกาโบราณ
นะครับ
เราเดินมาดูหน่อยฮะนาฬิกาโบราณ
นะครับ
นี่ก็ขายกระเป๋า
นะครับ
มีหลากหลายท่านผู้ชม เรามาช็อปก่อนฮะแล้วค่อยไปชม โอ้นี้อันนี้เป็นร้านขายรถ
นะครับ
โมเดลไหนขอไปเข้าไปดูหน่อยครับ
เป็นสิ่งของลายคามเป็นเครื่องเงิน
ตอนนี้กำลังจะไปไหนพี่แดง
ไปในศูนย์อาหารลอยน้ำในเรือกระแชงโบราณ
อ๋อที่บอกเป็นกอกเรือ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวไปดูก่อนว่ากอกเรือเป็นยังไงแล้วไปดูหงส์ฮะแล้วก็ดูเป็ดเป็นนรินให้อาหารหน่อยนะ
ครับไปดูเป็ด ครับผม
ท่านผู้ชมฮะไปเลยครับ แม่ท่านผู้ชมลงลิฟต์มาปั๊บจะไปดูหงส์เป็ดเป็นนรินเห็นหมูปิ้งแล้วขอลิ้มขอชิมขอลองก่อนได้ไหม
ได้ครับ
มาเลยพี่ สวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่ก็ถึงเส้นทางกอกเรือถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อกอกเรือคือเป็นทางเล็กๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่เดินไปคุยไปครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่หรือว่าพี่เดินไม่ไหวแล้วครับพี่แดงครับ
ไว้ครับ
ไหวนะครับผมก็สองข้างทางก็จะมี อาหารร้านอาหารอันนี้อะไรฮะอันนี้ให้อะไรฮะ
อันนี้ให้อาหารนะครับอาหารป่า
อาหารปลานะเดี๋ยวขอลองดูได้ไหมฮะมาเลยครับท่านผู้ชม
นะครับ ได้ครับ
พี่แดงอันนี้เป็นหงส์ป่ะฮะ
ครับอันนี้มีทั้งห่านแล้วก็หงส์นะครับแล้วก็เป็ดแมลารินปนกันอยู่
อ๋อ อันไหนหงส์ฮะไหนหงส์
นี่ครับ
อ๋อนี่หงส์
ครับผม
นี่เป็ดแมนดาริน
ครับผม
อ๋อนี่ห่าน
ครับนี่เป็นห่านไทย
ไทยและห่านฟ้า
นะครับ ห่านฟ้ายังไม่มีครับ
อ๋อห่านฟ้ากินหญ้า
ครับนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมนะครับมาที่นี่นะครับ
อ๋อเรือปทุมมาที่นี่เลยนะ
มาที่นี่มาตลาดน้ำพระเรียม
ล่องเรือเลยมาป่ะ
ครับก็มาในตลาดน้ำพระเรียมนะครับ
โอ
ครับก็เข้ามาในเกาะเรือ
้ เหรอ
กระแชงโบราณ
แม่
หรือมาที่นี่จะมาทานข้าวแช่
ข้าวแช่ก็มีเหรอ
ครับข้าวแช่
อ๋อเป็นเขา
แม่เล็กสกิดใจ
แม่เล็กสกิดใจ
นะครับ
พี่แดงพามาดูหน่อยนะดูเป็ดดูอะไรอีกฮะ
ครับมันก็มีทั้งเป็ดแมนดารินและห่านแอฟริกานะครับที่
อันนี้ห่านแอฟริกา
เรานำเข้ามาดูตัวเลยครับ
โอ้โหใหญ่นะ ครับท่านผู้ชมฮะก็เรามานั่งคุยพี่แดงนิดนึงว่าสงสัยครับพี่แดงทำไมพี่แดงต้อง ทางตลาดน้ำดีกว่าของพี่แดงเอาผ่านยุโรป
ครับ
จากประเทศฝรั่งเศส
ครับผม
หงส์ดำหงส์ขาว
ครับผม
แล้วก็เป็ดเบนดารินเอามาเลี้ยงครับพี่
ครับเราเอามาเลี้ยงให้ ครับคุณพ่อคุณแม่ที่มาเที่ยวตลาดน้ำนะครับเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องดีกว่าให้ลูกให้หลานได้รู้จักด้วย
อืม อืม อืม
แล้วเอามาให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องได้พิสูจน์ว่าน้ำในลำคลองแสนแสบนั้นไม่มีสารพิษ
อ๋อ
นะครับจึงนำเป็ดแมนดารินหงส์หรือห่านยุโรปมาเลี้ยงในลำคลองแสนแสบได้
อืม พูดง่ายว่าไม่ได้เพียงแต่ว่าเอามาเป็นกิจกรรมให้อาหารไม่ใช่แต่ให้รู้ว่าตลาดน้ำเนี่ยของน้ำในคลองแสนแสบเนี่ยยังสะอาด
ครับผม ครับผม
ไม่มีมลพิษ
ครับผม
แม้ว่าจะมีโรงงานอุตสาหกรรมก็ตาม
ครับผม
เพราะว่าทุกๆฝ่ายให้ความร่วมมือ
ครับผม
นะครับในการปล่อยน้ำหรือการในดูหรือว่าช่วยกันในรณรงค์รักษาน้ำ
ครับผม
ให้น้ำไม่มีพิษ
ครับผม
ท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำที่มีคุณภาพ
ครับผม
นะครับที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ยังรักษา คงความคุณภาพของธรรมชาติเอาไว้
ใช่ครับ
นะฮะ เอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะแล้วพบกันในช่วงของช้างพาชิมก็มาลิ้มมาชิมก๋วยเตี๋ยวปลานะฮะ
โกอ่างเที่ยว
โกอ่างนะฮะจากนครศรีธรรมราช
ครับ
ต้องพักสักครู่ก่อนนะครับพักสักครู่ครับ ทำไมเส้นดำมันดียังไงครับพี่
ตื่นเช้ามารู้ผลเลย
เหรอถามจริง มันเป็นยังไงครับพี่มันเป็นยังไงฮะ
จริง จริง หาทานไม่ได้หรอกค่ะ
หาทานไม่ได้ไม่มีด้วย
หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในโลก
คู่หูท่องเที่ยว